เองคือต้องทรงอารมณ์ให้ดี ทรงอารมณ์ไม่ดียังไม่พอคุณต้องอยู่กับจักรพรรดิ อยู่กับพรหมวิหารอยู่กับหลวงปู่อยู่กับการพิจารณา วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าเล่าแล้วไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวท่านก็แก่แล้ว เผลอๆยังไม่แก่บางคน ตายซะก่อน ประมาณนี้แหละ กรรมตัดรอนน่ะบุญก็ช่วยไม่ได้นะบอกก่อน คนที่มีกรรมตัดรอนเยอะๆนะ บุญก็ช่วยไม่ได้ <laughs> ยกเว้นมากมากมาก ยกเว้นอธิษฐานเพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับ โลกวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอะไรประมาณนี้แหละ ง่ายไหม ง่ายนะ แต่มันทำยาก <coughs> มันทำยากตรงใหม่ๆเนี่ยละใหม่เนี่ยเริ่มนี่ละเชื่อหลวงตาเถอะ ตอนที่หลวงตาฝึกใหม่ๆเนี่ย ท่านถึงสอนบอกเองขี้เกียจเองต้องทำท่านบอก เองขยันเองก็ต้องทำ เพราะเองต้อง ไม่รู้เองจะตายเมื่อไหร่ท่านบอกเองทำต้องทำท่านบอกไม่ทำไม่ได้ ท่านย้ำนะ เองต้องอยู่กับพระให้ได้ ถ้าเองทำไปบ่อยๆนานเข้านานเข้าอ่ะนานๆเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย เองไม่ต้องไปบังคับมัน มันทำเองท่านบอก มันทำทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง มันจะพัฒนาไปเองอธิษฐานเข้าไปเองไปหมดน่ะ มันเป็นสายใยไปโอ้โหไกลเลยท่านบอก ฐานตรงนี้แหละสำคัญ ท่านถึงบอกให้ สร้างสถาน ฝึก โดยไม่ต้อง รับอะไรหมายถึงว่าฟรีอ่ะ